สวัสดีค่ะพี่น้องมามื้อนี้อุ๋งอิ๋งจะคืออยากกินตำบักหุ่งก็เลยสิฝานบักหุ่งตำเนาะอันนี้บักหุ่งขอบคุณหลายๆเด้อบักหุ่งมาแต่ทางสารคามนะคะ มาจากบ้านหนองแสงนะคะ ขอบคุณพี่เหมียวขอบคุณยากำที่เอามาให้อุ๋งอิ๋งเด้อนี่นะคะกะสิตำให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็นี่ล่ะสับ บักฮุ่งนี่อุ๋งอิ๋งบ่รู้ว่าพันธุ์อีหยังนะคะกะสิสับบักฮุ่งแล้วก็สิเอาไปตำเนาะพี่น้องเนาะเครื่องปรุงกะเดี๋ยวสิแนะนำให้เบิ่งว่ามันเป็นพาดบักฮุ่งกรอบๆอยู่พี่น้อง ที่ตำกินแซ่บๆนะคะ พอดีได้ผักอันบักมะระขี้นกมานะคะ บักมะระหน่อย อันนี้คือเดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะสับแล้วเดี๋ยวสิตำสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิกินพากินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือว่าเป็นบักฮุ่งมาแต่บ้านเฮานะคะบักฮุ่งมาแต่สารคามพุ่นเด้อพี่น้องนี่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เอาบักฮุ่งมาให้อุ๋งอิ๋งนะคะ ฝานบักฮุ่งพี่น้อง นี่ บ่ต้องใส่มีดสองคมเฮ็ดแบบกระโปกกระเปกไปเลย คือสมปากมื้อนี้ ฝานบักหุ่งบ่ตำหลายพี่น้องกินผู้เดียวบ่มีคนกินนำ นะคะเอาตำมาดูอู้มีในพร้อมมีในด้วยนะคะมีในนำนี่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 มีในพร้อมนะคะ มาบัดนี้พี่น้องมาตำบักหุ่ง โอ้พี่อุปกรณ์อุ๋งอิ๋งเตรียมไว้แล้วนี่อุ๋งอิ๋งตำบ่เผ็ดเด้อบักพริก4หน่วยแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะสูตรเคล็ดลับก็คือว่าบ่ให้มันเด่นเข้าตานี่เด้อ ก็สิเห็นคนแหน่บ่เห็นคนแหน่เอาผงชูรสใส่พี่น้องมักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายบ่ให้มันเด่นใส่ตาเฮาเด้อนี่เด้อ อุ๋งอิ๋งใส่น้ำตาลนำเด้อพี่น้องใส่น้ำตาลด้วยนะคะ บาดนี้เฮาก็สิตำนะคะเฮาก็สิตำ ตำนี้บ่ต้องใส่แหลกบ่ต้องแหลกคักเพราะว่าอุ๋งอิ๋งบ่กินเผ็ดนะคะวัตถุดิบนี้เลยมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ เฮาก็ใส่ลงไป มักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยพี่น้องมะเขือเทศ ปึ๊บอุ๋งอิ๋งมีบักกอกนำนะคะมีมะกอกด้วยนะคะ บักกอกมาแต่บ้านเฮาเด้พี่น้องนี่ใส่ลงไปเลยนะคะอันนี้บักกอกดิบ วิ่งใส่บักกอกดิบลงไปนำ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่สุกนะคะสุกบักกอกตัวนี้แซ่บแซ่บพี่น้องใส่ลงไปนะคะเบิ่งในครกเป็นได บาดนี้มีใส่บักนาวลงไปนะพี่น้อง มะนาวใส่ลงไปด้วยนะคะเป็นคนมักส้มก็ใส่ส้มลงไป เด้อ นี่ ของลับของดี เฮ้ยอีกระปูดองนะคะอีกระปูดองเฮาก็อันนี้มันออกอันนี้ตัวผู้เฮาก็ดองปูออกนะคะใส่ลงไปเลย ปูดอง กำโคงก็มีได้พี่น้อง กำโคงนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ บาดนี้ ใส่น้ำปลาลงไป ปลาแดกนะคะ ใส่ปลาแดกลงไป เบิ่งพี่น้อง อ่ะ ใส่เส้นลงไปเลยบาดนี้ ใส่เส้นลงไปนะคะ ตำบ่ยากดอกพี่น้อง ตำบักหุ่ง เป็นไดท่าควงสากเป็นได แก้ว เอา เอา บาด มือในคุกก่อน พี่น้อง เดี๋ยวหนูจะซิมให้เบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ เอาหยังใส่อีก แซ่บแล้วพี่น้อง เอาน้ำตาลใส่หน่อย เป็นคนมักน้ำตาลจักหน่อย เพราะว่าแซ่บแล้ว มันกินรสชาติเปรี้ยวหวาน แต่ว่าบ่เผ็ดแฮง บ่เผ็ดแฮง แซ่บคัก ฟังเสียงสาก ครกใส่กัน กวนเดี๋ยว ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ตักเสิร์ฟเลย เบิ่ง นะ ป๊าด พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ หลังจากที่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดคลิปตำบักหุ่ง <laughs> น้ำลายไหล เฮ็ดคลิปตำบักหุ่ง แล้วก็สับบักหุ่งให้เบิ่งแล้วนะคะ ขอบคุณบักหุ่งที่เอามาจากบ้านหนองแสงเนาะ บักหุ่งพันธุ์อีหยังอุ๋งอิ๋งก็บ่รู้ แต่ว่าแซ่บแซ่บนะคะ กรอบกรอบ นี่อุ๋งอิ๋งจะแนะนำ อันนี้เป็นยอดอันมะระขี้นก เบิ่งดูพี่น้อง เพิ่นเอามาให้ 10 บาท อุ๋งอิ๋งซื้อเพิ่น 10 บาท ป๊าด เบิ่ง 10 บาทได้นี่พี่น้อง มีฮอดหน่วยน้อย มีฮอดหน่วยน้อย อันนี้คือ 10 บาทนะคะ ยอดบักอันมะระขี้นกนะคะ 10 บาท ไข่เซ่ นี่อยู่ในนี่ก็มีนะคะ นี่เครื่องเคียงอิ๋งก็มีนี่เลย ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นเส้นน้อยๆนะคะ เส้นน้อยๆแบบนี้เอามาคุยกับตำบักหุ่ง มีถั่วลันเตานำนะคะ อิ๋งว่าแซ่บ เป็นเมนูที่แซ่บ กินตำบักหุ่งต้องกินมือ รสชาติดีเนาะ แซ่บบักคักเลย มาเด้อพี่น้อง มากินนำอุ๋งอิ๋งนะคะ บ่มีหมู่กินนะ ขอบคุณ ใส่อีปูดองจักหน่อย ข้าวปุ้นใส่ โอ้ ตำบ่เผ็ดดอกค่ะ ตำบ่เผ็ด ร้านเจ้า น้ำอะไรขี้นก เป็นคนมักผักเลยพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่มักกินตำบักหุ่ง มาเด้อพี่น้อง ม่วนผักคำใหญ่ๆ ปกติมักตำบักหุ่งอยู่ ขมอำลำ ใส่อ่อมกบคือแซ่บเนาะ ขอบคุณ ใส่ช้อนนำ ใส่บ่วงนำ แซ่บบักคักเลย ฟิน บ่เผ็ด ยิ่งเฮ็ดบ่เผ็ด ป๊าด เห็นไหม 10 บาท บ่ได้หลายเนาะค่ะ เพิ่น เขาเจ้าเอามาให้ 10 บาท คิดฮอดอันพี่น้องเฮ็ดยูทูบเนาะ หาผักยากๆ แหม คุยเบิ่งพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง พี่น้องทุกผู้ทุกคนล่ะ แมงวันก็มาบาด บักถั่วปี จ้ะ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปเจ้าของก่อน ถ่ายรูปค่ะ โอเค น้องคะ ขอจัดการจานนี้ก่อน สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามเพจอุ๋งอิ๋งหน่อยนะคะ อุ๋งอิ๋งมือถือพาเลาะนะคะ แล้วก็อุ๋งอิ๋งพาเลาะช่องยูทูบนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กินข้าวแซ่บๆ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟทุกคน ฮักสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ